สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านมาดูเหรียญสิบบาทนะครับท่าน มาดูว่า ปีพศไหนที่ผมจะรับซื้อคือปีพศไหนนี้อีกปีพศหนึ่งนะครับท่านถ้าพี่ๆน้องๆทุกท่านมีอยู่เก็บไว้นะครับท่านอย่าเพิ่งใช้นะครับท่านอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับอาจารย์ จะอนุมัติเงินให้ผมแล้วก็จะให้ผมรับซื้อให้ท่านแล้วครับสำหรับผมเราไม่มีเงินแล้วนะครับต้องรออาจารย์อย่างเดียวเลยถึงจะมีเงินรับซื้อครับไม่งั้นผมจะพลาดโอกาสนานขนาดนี้แล้วครับ เมื่อก่อนผมรับซื้ออยู่เหรียญละห้าพันยังมีเลยครับหกพันยังมีเลยครับแต่ตอนนี้นี่ครับที่รออาจารย์เพราะว่าเงินไม่มีครับต้องรอท่านแล้วครับท่านนี่ครับจะเป็นลักษณะแบบไหนครับ เดี๋ยวผมบอกอีกทีนะครับท่านวันที่ผมรับซื้อนะครับนี่ครับเรามาดูรับ ครับว่า เหรียญนี้ปีพศอะไรครับพศสองพันห้าร้อย เท่าไหร่ห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับท่านสองห้าสามเจ็ดนะครับเนี่ยสำหรับปีพศนี้นะครับ สองห้าสามเจ็ดนะครับ เรามาดูว่าจำนวนการผลิตปีสองห้าสามเจ็ดนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับสองห้าสามเจ็ดอยู่ไหนเลยเนี่ย สามเจ็ด จำนวนการผลิตก็ เอาอยู่ในสามเจ็ด หาไม่เจอแล้วครับหนึ่งร้อยห้าสิบล้านโอ้โหเยอะมากเลยครับท่านร้อยห้าสิบล้าน ห้าแสนเก้าหมื่น แปดพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ดเหรียญนะครับท่านโอ้โหอะไรเนี่ย ร้อยห้าสิบล้านห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบเอ็ดเหรียญเลยนะครับท่าน สำหรับ ยู เอ ซี นั้นก็ให้อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทครับท่าน หนึ่งร้อยบาทนะครับส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ ยี่สิบห้าบาทถึง สามสิบบาทเลยนะครับ มาแล้วแต่เก่าแต่ใหม่นะครับเลยเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ